เอาละครับ กลับมาอยู่กันต่อนะครับในชั่วโมงที่ สาม ครับ ตอนนี้บ่ายสามโมงสิบสองนาทีกลับมาอยู่ผมดีเจท็อปครับ ที่นี่ Mellow Pop Living Your Pop นะครับ กับช่วง Idol Playroom เมื่อชั่วโมงที่แล้วเราคุยกับน้องไบร์ทไปที่เรียบร้อยแล้ว มาต่อกันที่อีกหนึ่งค่ายเพลงที่อยากจะมาแนะนำให้หลาย ๆ คนได้รู้จักกันหน่อย แล้วก็พร้อมกับศิลปินเบอร์แรกของค่ายครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ ๆ จาก Two Degree สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ พี่โหน พี่อาร์มนะครับพี่ก๊อฟนะครับผมจากค่าย
สวัสดีครับ
Two Degree แล้วก็พี่อาร์มเป็นศิลปินเบอร์แรก
ใช่ครับ
ของค่ายเลยใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวให้พี่ๆทักทายแฟนๆชาว Mellow หน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมโนสโนบ็อกครับ จากค่าย Two Degree ครับ
ครับ สวัสดีครับ อาร์ม I'MARM นะครับ จากค่ายธุรกิจครับ
ก๊อฟธนพงษ์พันธ์จากค่าย ทู ดีกรี ครับ
ครับผมนอกจากค่ายเพลงจะชื่อว่า Two Degree แล้วนะครับผมพี่ก๊อฟยังมีดีกรีเป็นคุณพ่อของ The Toy ด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมโอ้โหแน่นอนฮะเอ่อสักขนาดนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน เดี๋ยวผมถามก่อนว่าค่าย Two Degree เนี่ยครับผมเริ่มต้นมาได้ยังไงครับ เริ่มต้นจากอะไรครับพี่อ่ะพี่โหน่เลยก็ได้ครับพี่ใกล้ผม
ปิ้ง <laughs> ครับก็โอเค ก็จริงๆ คือเริ่มต้นจากผมกับพี่ก๊อฟก่อนสองคนนะครับ
ครับ
มันเลยเป็นที่มาของ Two Degree คือพี่ก๊อฟเนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์ผมตั้งแต่สมัยผมอยู่ค่ายเพลงค่ายหนึ่งยี่สิบปีที่แล้ว
แสดงว่ารู้จักกันมา ยี่สิบ ปี
ยี่สิบปี
โอ้โห
แล้วพี่ก๊อฟก็เป็นคนปลุกปั้นผมขึ้นมาก็คือ train ทุกอย่างในเรื่องของการผลิตเพลงอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เป็นโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยครับเลยได้ร่วมมือทำกับพี่ก๊อฟมันเลยเป็นที่มาของชื่อ Two Degree
ครับ
Two Degree อ่ามีอีกคอนเซปต์ก็คือ Two Degree Together ก็คือเรารวมรวมกันเพื่อที่จะส่งต่อพลังงานดีๆผ่านเสียงเพลงไปอย่างเงี้ยครับ
ให้กับ generation ใหม่
ใช่ใช่ครับถูกครับ
ถูกไหมครับผม อืม แล้วก็ได้ท่านแรกคือพี่อาร์มมาเป็นศิลปินในค่าย ทำไมถึงเป็นพี่อาร์มครับ ทำไมถึงนี่คือศิลปินเบอร์แรกของค่าย ไปเจอได้ไง รู้จักกันได้ยังไงครับ
ครับผมก็มีเพื่อนอาร์มอะครับ แนะนำผมให้ฟังเพลงของอาร์มอะครับ ซึ่งผมเข้าไปดูในช่อง Official ของน้องเขาอะครับส่วนตัวที่เขาทำเพลงไว้
ครับ
ปรากฏว่าเพลงเขาโอ้โหมันมันเตะเตะหูอะ
เตะเจ็บเลยเข้าเต็มเลยวิ่งยังฟีดเข้ามา
เจ็บเจ็บเลยเตะหูเตะปากโอ้ยจมูกเละเทะ
คนละเตะครับพี่
ไม่ใช่โอเค
แบบถูกถูกหูฟังแล้วเอ้ย
ครับ
ความความที่มันสะกิดใจคือแนวเพลงของที่อาร์มเล่นมาครับเป็นยังไงครับ
ใช่ใช่ เราเรารู้สึกว่ามันมันโดนแทบทุกเพลง เออเราเราเราก็ยกหูโทรหาน้องเขาว่าเนี่ย
เตะหูพี่ทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับวันนั้นอ๋อไม่ใช่
พี่พี่เตะ ใช่ใช่เจ็บเอาไม่ใช่
ครับผม
<laughs> โอเค แล้วก็คุยกันตกลงกันภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่จะทำงานด้วยกันเป็นเป็นความ
ครับ
Amazing มาก แล้วเราเราก็บอกตรงๆว่าชอบชอบงานน้องเขาอะไรเงี้ยอยากมาร่วมงานกับพี่ไหมอะไรเงี้ย
อืม ครับ
พี่เห็นความสามารถน้องนะ เราอยากสานต่อ ไปด้วยกันส่งพลังดีๆผ่านเสียงเพลงไปด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม
ช่วยทำให้เพลงน้องเขาสมบูรณ์ยิ่งขึ้นสนใจไหมอะไรเงี้ยน้องก็รีบตกลงเลยใช่ไหมอาร์ม
ครับผม
ใช่ครับ
ฮะ ตอนนั้นที่ เอ่อ พี่หนงติดต่อไปฮะ ตอนนั้นคุณอาร์มรู้สึกยังไงบ้างครับ เอ้ย อยู่ดีๆมีทางค่ายเพลงน้องใหม่ด้วย ตอนนั้น ทู ดีกรี แน่นอนก็น่าจะยังไม่มีใครรู้จัก
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเรารู้สึกยังไงตอนนั้นตกลง say yes ไป
ที่ Say Yes เพราะว่าอาร์มรู้สึกว่ามัน มันเป็นเรื่องของโอกาสนะครับ ก็คือได้มีโอกาสในการร่วมงานกับค่ายเพลงที่แบบว่าปกติตัวเองอะก็จะทำงานแบบจบตัวคนเดียวอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ได้มาเปิดมุมมองใหม่ๆว่า เออ ทำงานกับค่ายเพลงมันต้องประมาณไหน ทำอะไรบ้าง แล้วก็โดยส่วนตัวอาร์มอะคืออาร์มก็ไม่ได้เก่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือก็มีพี่ๆก็ให้ความรู้มากกว่า เรียกว่าให้ความรู้แล้วก็ให้การสนับสนุนใน ในเพลงนั้นอะให้มันดีขึ้นไปอีกประมาณนี้ใช่ครับ
ครับผม ก่อนหน้านั้นที่คุณอาร์มทำเพลงออกมาเป็นแนวไหนฮะ สไตล์ของอาร์มเองอะครับ
ก็จะเป็นแนวป๊อปครับ ป๊อป อิเล็กทรอนิกส์ป๊อปประมาณนี้แหละครับไม่ ไม่หลุดจากนี้เท่าไหร่
อืม อืม แต่ทุกอย่าง
ใช่ครับ
complete จบที่ตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็พยายามทำ ทำให้จบที่ตัวเองมากกว่า
ครับผม
ใช่ครับ
เอ่อ พี่กอล์ฟครับ ทิศทางของค่าย ทู ดีกรี อะครับ มองศิลปินไว้ในอนาคตว่าเราจะเป็น character ที่จะเอาแต่ศิลปินป๊อปหรือเปล่า หรือศิลปินที่ทำเพลงจบด้วยตัวเองหรือเปล่า หรือยังไงป่ะครับ
อ๋อทิศทางไม่ซีเรียสครับแล้วแต่ว่าศิลปินจะเข้ามาแล้วมีของอะไรมาคุยกับเราอะไรเงี้ยฮะ
ครับ อืม
ไม่ไม่มีแนวอะไรอย่างอื่น
แปลว่าให้เป็นตัวเองพอ และถ้าเข้ามาคุยแล้วถูกคอกัน
ใช่ครับ ครับ
เดี๋ยวจะสนับสนุนแน่
ใช่ครับ
เรามีอย่างนี้ไหมครับ พี่โหน่งครับว่าเราจะต้องวางกรอบเขาไว้ว่าอย่างงู้นอย่างนี้ เดี๋ยวพอมาคุยกันปุ๊บ เฮ้ย นายปรับไปอย่างนี้อีกนิดหน่อยดิ เราว่าน่าจะโอเค
ครับก็จริงๆมันในฐานะที่เคยเป็นศิลปินมาก่อนอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าศิลปินรุ่นใหม่เนี่ยมีความมี
ครับ
identity สูงมากมีความเป็นตัวเองสูงมากจริงๆมันกลายเป็นความกดดันที่เราทำงานกับศิลปินรุ่นใหม่ว่าเราต้องหาตัวตนเขาให้เจอ
ครับ
บางคนมาเราเราเห็นแล้วแหละว่าเขามีตัวตนแต่เขาอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแน่เราก็ช่วยดึงให้เขาเป็นตัวเขาจริงๆออกมาอย่างเงี้ยครับแต่บางคนคือมาพร้อมแล้วเต็มที่เราก็จะไม่ไม่ไปฝืนในสิ่งที่เขาเป็นเลยครับ
อืม
จะพยายามให้เขาเป็นตัวเองมากที่สุดครับ
อืม ครับผม เท่ากับว่า True Degree คือถ้าศิลปินคุยกันถูกคอเห็นสไตล์แล้วเฮ้ยใช่ทำงานกันได้คิดไปในทิศทางเดียวกัน แล้วคุณยังเขาเรียกว่า character ยังไม่ชัดขนาดนั้น เราจะเป็นที่ปรึกษาเป็นแรงผลักดันที่ดึงความเป็นตัวตนของคุณออกมาให้ได้มากที่สุดและไปพร้อมๆกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วนใครที่ complete มาแล้ว มั่นใจแล้วว่าผมจะเป็นอย่างนี้ผมชอบแบบนี้แล้วคุยกันถูกคอ True Degree พร้อมที่จะเป็น support
ก็พร้อมผลักดันใช่ครับ
supporter ดันเข้าไป
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายเพลงที่ไม่ใช่แค่ค่ายเพลงน้องใหม่ที่ใช้คนที่คร่ำหวอดในวงการเพลงทำงาน เป็นค่ายเพลงน้องใหม่ที่มีทัศนวิสัยทัศนะแบบการมุมมองเปลี่ยนไปสำหรับวัยรุ่นหรือหรือยุคนี้ด้วย
ครับผม
ดึงความเป็นตัวเองของน้องๆให้ได้มากที่สุดถูกไหมครับผม
ครับผม
มาถึงคุณอาร์มครับซิงเกิลนี้ที่ปล่อยออกมาฮะ
ครับผม
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ Midnight ครับผมเพลงนี้เนี่ยคือเล่าถึงอะไรครับมีความเป็นตัวเองมากน้อยแค่ไหนฮะ
ใช่ครับ ก็มีความเป็นตัวเองค่อนข้างมากอยู่นะครับ เพราะว่าแบบคือเริ่มต้นเพลงเนี้ยมันเกิดจากที่อามาทำงานของมหาลัย thesis อะไรเงี้ยครับ ก็คือช่วงนั้นแบบมันดึกมากแล้วก็เหมือนเกิดคำถามกับตัวเองในใจว่า เอ้ยทำไมเรายังไม่นอนสักทีวะอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบเหมือนมันมีเสียงฮัมขึ้นมาในหัวครับว่า เออ เที่ยงคืนฉันนอนไม่หลับอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยเป็นเมโลดี้แรกที่แบบว่าได้มาในหัวว่า เออ เที่ยงคืนฉันนอนไม่หลับอะไรเงี้ยครับ
นี่คือเสียงคำแรกมาเลยจากเนื้อเพลงนี้เที่ยงคืนฉันนอนไม่หลับเนี่ยฮะ
ใช่ๆมัน มัน ใช่ครับ เป็น เป็นคำแรกที่แบบว่ารู้สึกว่า เออว่ะ มัน มันก็เพราะดีนะ ทำไมไม่เอา ไม่เอามาทำเป็นเพลง อาร์มก็เลยจับมาขยายความว่า ไอ้การที่เรานอนไม่หลับอะ มันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง
อืม
อาร์มก็รู้สึกว่าการที่เราไม่หลับ เราอาจจะรู้สึกว่า เออ เราคิดถึงใครบางคนอะไรอย่างงี้ อาร์มก็เลยเอามาขยายความว่า
อืม
เออ เที่ยงคืนไม่นอน เที่ยงคืนฉันนอนไม่หลับ เพราะยังคิดถึงเธอ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผม เพลงนี้ทำจบก่อนที่จะมาเจอพี่ๆ True Degree หรือว่าทำอยู่ในกระบวนการตอนเป็นศิลปินในค่ายแล้วครับ
เอ่อ ทำจบก่อนแล้วครับ แล้วก็ได้เอาไปเสนอพี่ๆในค่าย พี่ๆในค่ายก็บอก
อืม
เออ ลองดูไหม อะไรประมาณนี้
อืม
ก็เลยลองมาตบๆกันจนได้มาเป็นเพลง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์
อืม
ใช่ครับ
รู้สึกเทปนี้จะเจ็บหลายตบเลยนะครับ
โอเค แล้วทำไมครับผม มันโดนหลายโดนใช่ไหมครับ
โดนหลายโดนหลายตบเลยครับ
ตบกันเยอะอยู่ครับ
เออทำออกมาครับผม ยี่พี่โหน่พูดไปแล้วฮะพี่ก๊อฟครับ
ครับ
พี่ก๊อฟเห็นอะไรในตัวศิลปินเบอร์แรกของค่ายคุณ
ครับ
I'MARM ครับผม
ก็ความสามารถเขา <coughs> เขียนได้ทั้งเนื้อร้องทำทั้งดนตรี
อืม ครับ
อะไรแล้วเขามีเพลงเยอะครับยี่สิบสามสิบเพลง
อืม
แล้วก็มาคัดคัดแล้วก็มาเลือก
อืม
ความสามารถเขาเยอะฮะ
ครับผม ในมุมของพี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟคิดว่าการพัฒนาศิลปินหนึ่งคนนะครับ พี่ก๊อฟต้องส่งอะไรให้เขาได้บ้าง พัฒนาหรือชี้แนะอะไรเขาบ้างครับพี่ก๊อฟ
อืมอยู่ที่ความสามารถเขาอย่างเดียวเลยฮะ
อืม
อย่างพี่ก๊อฟช่วยช่วยเรื่องอัดร้องใช่ไหมครับ
ส่วนมาก ครับ
อัดร้องแล้วก็มาช่วยช่วยทำให้การ production นี้สมสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ จากที่เขาทำ demo มาอยู่ในห้องนอนอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เราก็พาเขาห้องอัดพี่ก๊อฟห้องอัดดรจูนนะครับ
อืมอ๋อมีห้องอัดด้วย
ของพี่ก๊อฟที่เขามีห้องอัดอยู่
ครับผม ก็คือเอาจากที่เขาทำมา เขา complete แล้วแหละ แต่ว่าเขาทำใน เขาเรียกว่าความสามารถเขาทำได้ บางคนนักร้องอัดเพลงในห้องนอน ไหนลองทำให้มันจริงจังขึ้น ให้คุณภาพมันขยับขึ้น เราลองมาลงในห้องอัดกัน
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็จัดปล่อยออกไป เป็นไงบ้างครับ
ใช่ครับ
พอซิงเกิลนี้ออกมาซิงเกิลแรกของค่าย ศิลปินเบอร์แรกของค่าย พี่ๆทุกคนรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าตอนนี้อยากทำซิงเกิลสองชื่อสามโมงยี่สิบฉันนอนไม่หลับ
อ๋อ โอเค
ไม่ใช่
อืม ครับผม นะฮะ สามโมงยี่สิบ
ไม่ใช่
ยังนอนไม่หลับนะเที่ยงคืนก็ยังนอนไม่หลับ
โอเคต้องมีเหลือบดูนาฬิกา
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้นอนนะครับผม
ครับ
เออ อันนี้คือเรื่องจริง
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วครับ
อ่ะไม่เชื่ออะไรไม่ได้ตอนนี้นะครับผมอ่ะ
โอเคครับ
เรื่องจริงเป็นไงครับพี่โหนครับ
ก็คือ อย่างถ้าเอาอาร์มมาทำเงี้ยเขาส่ง demo มา
ครับ
เราก็มาดูด้าน production ให้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ซึ่งเราไม่ได้เปลี่ยนอะไรเขาเลย สิ่งที่เขาทำมาอะไรเงี้ยครับ ส่วนส่วนใหญ่เราแทบจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเขาเลย
อืม
แค่ทำให้มันสมบูรณ์มากขึ้น แล้วก็อาร์มเขาก็ happy กับสิ่งที่เขาเป็น ก็คือโดยคือเป็นตัวเขาเองครับได้เป็นตัวเขาเอง เอ็ม วี เขาก็มีส่วนในการดีไซน์เองเลือกทีมผลิตเองอะไรเงี้ยเรา support เขาเต็มที่เลย
อืม โอเคครับ เห็นบอกว่าเอ็ม
ครับผม
วี อย่างที่พี่หนงบอกว่าเลือกทีมผลิตเองเลย
ใช่ครับ
เอ็ม วี นี่มีความพิเศษยังไงครับ
เอ็ม วี มีความพิเศษก็คือ คือเพื่อน เพื่อนของผมเนี่ยมัน เขาเรียกว่าอะไร ค่อนข้างถนัดในการใช้ grading สีอะไรเงี้ยครับให้มันค่อนข้างมีสีมีมิติมากขึ้น
ครับ คือจบมาทางนี้โดยเฉพาะเพื่อนที่มาช่วยอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับเพื่อนที่
แล้วทีมไหนบอกได้ไหมฮะ
เป็นทีม S-Max Production ครับ
อ่า ผลงานโหดๆของทีมนี้คือ
ใช่ เอ่อ ถ้าใครติดตามก็จะมีช่วงหนึ่งที่เพลงมันดังๆมาก ก็คือจะเป็นเพลง คาเมลตัมปรุส คาเมลตัมปาส ครับ ถ้าแทนบ่อย แทนบ่อยใช่ครับ
อ่า ตอนนั้นคือที่แบบยอดวิวเยอะๆเลยคือเป็นทีมนี้แหละนะฮะ
ใช่ ยอดวิวเยอะเยอะใช่ครับทีมนี้แหละครับ
อืม เอามาช่วยทำ
ใช่ครับ ก็ตื่นเต้นมากที่ได้ทำกับเพื่อนด้วย แล้วก็เป็นเพลงแรกของตัวเองด้วยที่ได้ทำ เอ็ม วี แบบจริงจัง ยังไงก็ขอขอบคุณทีม S-Max ด้วยครับ
อืม โอเคฮะ ทำให้ เอ็ม วี ออกมาดูเป็นผมใช้คำว่ามี character มากๆสำหรับตัวคุณอาร์มเองนะครับผม
ขอบคุณครับ
อ่ะ ทิศทางหลังจากนี้ของ Two Degree จะเป็นยังไงบ้างครับพี่
ครับ ก็เรายังเปิดรับศิลปินใหม่เรื่อยๆนะครับ รวมถึงศิลปินเก่าอย่างน้องอาร์มนี่ก็เตรียมจะมีซิงเกิลสองเร็วๆนี้อะไรเงี้ย
ครับ
ส่วนศิลปินใหม่ที่เข้ามาคุยกับเราเนี่ย ไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะทำอะไรได้ไม่ได้ หรือแค่อยากเป็นนักร้องเงี้ย เราก็สามารถถ้าถ้าเกิดมันมีทางที่ไปด้วยกันได้ เราเราก็สามารถ support คุณได้ หรือใครมีผลงานเพลงมา อยากทำเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเพลงของตัวเองเงี้ย เรายินดี support ตรงนั้นให้ไปได้ไกลมากขึ้นครับ
อืม
ส่งต่อไปได้ครับ
ครับผม เปรียบเสมือนเป็นเหมือนอีกพื้นที่ให้วิ่งเล่นอีกที่หนึ่งที่จะผลักดันน้องๆที่สำหรับใครที่อยากจะเป็นศิลปินแล้วเอ๊ะผมไม่รู้ว่าศักยภาพผมปล่อยออกไปเดี๋ยวนี้การทำเพลงทุกคนทำได้นะครับ
ใช่ใช่
มีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง มี TikTok มีแพลตฟอร์มเป็นของตัวเอง
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าอยากให้มันเป็นแบบ quality มากขึ้น อยากให้มีทิศทางชัดเจนมากขึ้น ลองเดินเข้ามา Two Degree เนี่ย พร้อมเปิดโอกาสให้กับน้องๆที่สนใจจริงๆ แล้วก็อยากเป็นจริงๆ พร้อมผลักดันถูกไหมพี่
ถูกครับ
อืม โอเคครับ ตอนนี้เราเล็งๆไว้ แอบมีศิลปินเบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ยังครับพี่
มีมีแล้วครับ
มีแล้วด้วย
มีแล้วครับ ก็เตรียมติดตามติดตามผลงานได้ครับที่
อ่า
YouTube Two Degree Label นะครับ
อ่า โอเคครับ แล้วถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนเขาแบบอยากจะสนใจส่งผลงานแหละ พี่คะหนูทำเพลงออกมาแบบนี้แล้วโอเคไหมครับ พี่พอจะมีอะไรแนะนำแล้วก็อยากทำงานกับพี่ต้องติดต่อเข้าไปทางไหนบ้างครับ
ก็ ติดต่อมาทางเพจ ทู Degree Label ได้เลยนะครับ Facebook อะครับก็เดี๋ยวนี้เขาติดต่อกันง่ายมาก
ครับผม ฮะ
Inbox เข้ามาแล้วก็ฟังเพลงแป๊บเดียวไม่แน่ครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าคุณอาจจะได้เป็นศิลปินของ ทู Degree ก็ได้
เฮ้ย
ติดต่อมาตอนนี้เลย
ตอนนี้เลยก็ได้นะครับผมโทรเข้ามาหนึ่งเก้าศูนย์เก้าศูนย์โอ้โห
ใช่ครับ ก่อนหวยก่อนก่อนหวยออกนะครับ
โบราณมาก ก่อนหวยออกนะครับผมอ่าพอคุยกับพี่โหน่แล้วพี่โหน่บอกว่าส่วนใหญ่แล้ว character ของ ทู ดี กรี ผมจับได้อยู่หนึ่งอันคือจะคุยไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงฮะถ้าคุณไม่เซ็นตอนนี้นะฮะให้ไปคิดดูใหม่นะครับผมทุกคนจะจบด้วยการเป็นศิลปินภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะเพราะว่าผมเล็งเห็นความสามารถของคุณแล้วถูกไหมครับพี่โหน่ครับ
<laughs> ครับ ถูกครับ
เออการเข้ามาคุยแล้วถ้าพี่โหน่พูดว่า
แต่พรุ่งพรุ่งพรุ่งนี้อาจจะ delay นิดนึงช่วงบ่าย
ช่วงบ่าย
ช่วงบ่าย
ทำไมครับพี่
ก็ทูวันนี้ใส่เสื้อเลขสองมากี่ตัวครับ
อ๋อสองตัวฮะ
สองตัวครับนะฮะ
อาจจะ delay นิดนึง
delay นิดนึงครับ
อ๋อโอเคนะครับผมนั่นก็ต้องแบบใจเย็นนิดนึงนะฮะต้องค่อยๆนะครับใครที่อยากจะพิสูจน์ความสามารถตัวเองอยากจะเอาสิ่งที่ตัวเองทำมารู้สึกว่ามันดีไหมมันไปต่อได้ไหมนี่เดินเข้ามาหาค่ายเพลงที่ผมใช้คำว่าพร้อมมอบโอกาสให้กับศิลปินยุคใหม่ได้เลยนะครับต้องขอบคุณพี่โหนนะครับขอบคุณอาร์ขอบคุณพี่ก๊อฟมากนะครับที่ให้เกียรติ
<laughs> เอ๊ะยังไง ครับขอบคุณมากครับ
Mellow ตอนนี้นะครับแล้วก็ใครที่ชื่นชอบเพลงแบบนี้นะครับผมสามารถขอมาได้ที่ Mellow ไหนๆก็มาแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวให้โชว์ซะหน่อยดีกว่าผมเห็นนี่อุปกรณ์อยู่ข้างๆผมแล้วนะครับผมแขนโซฟาตัวนี้อ๋อไม่ใช่ฮะนี่ กีตาร์ครับพี่ อ่าหยิบผิดนะ
ก็เดี๋ยวเรามาเล่นซิงเกิลสุดท้ายก่อนจะเล่นซิงเกิลแรกดีไหม
สุดท้ายเลยแหละครับผม
อ่าได้ครับ
เราเราจะเอาปิดไล่จะปิดขึ้นมาบนต้นใช่ไหมฮะ
ไม่โอเคครับ
อันนี้เป็นซิงเกิลนี้เลยใช่ไหม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ Midnight มาฮะ
เที่ยงคืนฉันนอนไม่หลับเพราะยังคิดถึงใครขอให้เป็นเธอได้ไหมที่ใจฉันใฝ่หาเที่ยงคืนฉันนอนไม่หลับเฝ้ามองดูท้องนภา โปรดเธอจันทราช่วยกล่อมเธอให้หลับฝันดีเที่ยงคืนฉันนอนไม่หลับเพราะยังคิดถึงเธอฉันคงต้องนอนละเมอเพ้อถึงเธออยู่อย่างนี้เที่ยงคืนฉันนอนไม่หลับคิดถึงเธอทุกราตรีมันคงจะดีถ้ามีเธอไม่อยู่ข้างกัน
เพลงนี้นะฮะสุดยอดมากครับผมมอบให้ทุกคนเลยนะครับที่พรุ่งนี้มีเรียนเช้าและยังไม่นอนนะครับผมตอนเที่ยงคืนนะครับผมมัวแต่คิดถึงใครสักคนหนึ่งอยู่
อืม
ใช่
นะผมเชื่อ
ครับผม
ครับ
ว่าหลายๆคนก็คงจะมี feel นี้แหละกลางคืนนอนไม่หลับกันเยอะฮะเดี๋ยวนี้นะฮะถ้าเกิดว่าฟังเพลงนี้ไป
ใช่
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับผมจาก I'MARM นั่นเองนะครับนี่ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณค
ขอบคุณมากคร
ผม
รั
ขอบคุณพี่ๆ
ับ
บขอบคุณครับ
ทูดีกรีด้วยนะครับแล้วศิลปินเบอร์แรกของค่ายนะฮะฟังสดกันไปแล้วอ่ะเดี๋ยวไปฟังเต็มเพลงกันหน่อยดีกว่ากับเพลงนี้ฮะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ จาก I'MARM ครับผม
Idol Playroom ช่วงรีวิว